ไม่กี่วันมานี้นะครับ ถ้าคุณไป subscribe พวกช่อง ไอ ที ต่างประเทศใน YouTube เนี่ยครับ คุณก็จะเห็นนะครับว่าการ์ดจอ Intel เนี่ยมาแล้วนะครับ เพราะว่า Intel เนี่ยเขามีการส่งไอ้การ์ดจอ Arc ตัวใหม่เนี่ยไปให้ยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ อย่างเช่น Gamers Nexus นะครับ แล้วก็ Linus Tech Tips นะครับเขาได้เอาตัวการ์ดมาโชว์แล้วนะครับ และก็แน่นอนนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเป็นอีกหนึ่ง step นะครับที่ก่อนจะถึงผู้บริโภคนะเพราะว่าพวกยูทูบเบอร์เหล่านี้ครับน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแหละที่ผู้บริโภคเนี่ยจะเข้าถึงนะครับ ต่อไปนี้ก็น่าจะเป็นการรีวิวของจริงแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับรุ่นที่ Intel เอาออกมาโชว์เนี่ยครับก็จะเป็นรุ่น Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับโดยที่ Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยจะไปอยู่ในช่องของ Linus Tech Tips นะครับข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็มีหลุดออกมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยเราได้เห็นแบบ final กันแล้วนะครับ ก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยหน้าตามันจะเหมือนกับ เอ เจ็ดห้าศูนย์ ที่ให้ดูไปก่อนหน้านะครับกับช่อง Gamers Nexus นะครับ ส่วนเรื่องสเปคนะครับ อันนี้ก็ต้องมาว่ากันเลยนะว่า Intel เนี่ยเขาจะวาง segment อะไรอยู่ในระดับไหนนะครับ แต่ส่วนตัวต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเองก็แอบผิดหวังเหมือนกัน และทำไมผมถึงผิดหวังล่ะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนแรกนะครับเราคาดไว้ว่ามันจะมีการ์ดแบบ เอ เจ็ดแปดศูนย์ อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าดูจากข้อมูลที่ทาง Linus Tech Tips แล้วก็ Gamers Nexus เขาเอามานำเสนอทั้งหลายเนี่ยครับ พร้อมกับไอตารางเนี่ยซึ่งมันก็เขียนว่าเป็น A Series Desktop Product เอส เค ยู นะครับ หรือว่าการจัดวางกลุ่มตลาดทั้งหลายนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารุ่นสูงสุดที่มีเนี่ยก็คือรุ่น เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เท่านั้นนะครับ และ เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยมันประมาณไหน มันแรงสักแค่ไหน มันสู้กับ เอ เอ็ม ดี สู้กับ NVIDIA ได้หรือเปล่านะครับ อย่างแรกก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารุ่นเริ่มต้นที่ Gamers Nexus เขาเอามาให้ดูตอนแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนั้นน่ะจะวาง segment อยู่ต่ำกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ อยู่เล็กน้อยนะครับ ดูจากเส้นเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงนะ แต่มันจะต่ำลงมากว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เทียบกับ เอ เอ็ม ดี ก็จะอยู่ต่ำกว่า Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาในส่วนของตัว เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ความหวังหมู่บ้านนะ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะต้องแรงประมาณแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นรหัส เจ็ดเจ็ด เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ เอ เอ็ม ดี หกเจ็ด แล้วก็ NVIDIA สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่ว่าฝั่ง Intel เนี่ยมันกลับไปชนกับเอ่อ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วก็ Radeon เอ่อ หกพันหกร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ที แทนนะครับ โดยที่จะแรงต่ำกว่า สอง ตัวนั้นอยู่เล็กน้อย Memory ที่ให้เลือกนะครับสำหรับตัว เอ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยก็เหมือนว่าจะมี แปด กิกะไบต์ เพียงขนาดเดียวนะครับ แล้วก็ เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ จะมี สิบหก กิกกับ แปด กิกนะครับ ค่า ที ที พี ทั้งคู่นะครับจะอยู่ประมาณ สอง ร้อยยี่สิบห้า วัตต์เท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่ดูแล้วไม่รู้จะประทับใจหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าคุณไปเทียบกับของฝั่ง เอ เอ็ม ดี และของฝั่ง NVIDIA เนี่ยดูจากว่า Intel เนี่ยมันน่าจะกินไฟกว่ากัน แล้วก็ปล่อยความร้อนออกมามากกว่ากันอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่นี้ก็ยังเป็นแค่ตารางนะ เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวจริงจะเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของกลุ่มราคาเนี่ยก็จะอยู่ใกล้เคียงของฝั่งเขียวแล้วก็ฝั่งแดงนะครับ ก็คือประมาณ สามร้อย ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ แล้วไอ้ตัว เอ เจ็ดแปดศูนย์ ที่เป็นความหวังหมู่บ้านที่มันมีข่าวหลุดข่าวลือเรื่องความแรงว่ามันจะสู้ของฝั่ง เอ เอ็ม ดี NVIDIA ได้สบายๆเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับ อันนี้ก็มีข้อความหนึ่งจากผู้ใช้ Twitter นะครับ ชื่อว่า Ryan Shrout นะครับ คนนี้เป็นสื่อ พี ซี Perspective นะครับ และเขาก็มีติ๊กถูกหลัง Twitter เขาด้วยนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ เขามาทวีตข้อความว่า despite some rumors to the contrary, there is no Intel Arc seven eighty and there was never planned to be an A seven eighty. Let's just settle that debate นะครับ หรือว่าถ้าให้แปลเป็นไทยนะครับว่าไม่ว่าจะมีข่าวลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณผิดแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่มี Intel Arc เอ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ และมันก็ไม่เคยมีแผนว่ามันจะมีไอ้ Arc เอ เจ็ดแปดศูนย์ นี่ด้วยซ้ำนะครับ จบการดีเบตได้แล้วนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับว่า เอ เจ็ดแปดศูนย์ นี้เป็นข่าวลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากนายไรอันนะครับ แต่ว่าไรอันจะเป็นข่าวลวงหรือว่าข่าวจริง อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าณเวลานี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวท็อปเนี่ยมันคือ เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้าจะมี เอ เจ็ดแปดศูนย์ ออกมา ก็อาจจะเป็นในอนาคตอันไกลอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว Intel ตอนนี้ก็อาจจะต้องสู้ เอ เอ็ม ดี และ NVIDIA ในเรื่องของราคาเท่านั้นนะครับ อาจจะยังสู้ในเรื่องของความแรงไม่ได้ และก็ถ้าสู้ความแรงไม่ได้แล้วเนี่ยราคาก็น่าจะต้องแบบดึงดูดพอสมควรอ่ะ เพราะว่าถ้าแรงสู้ไม่ได้ด้วยแล้วยังแพงพอๆกันด้วยแถมมันเป็นค่ายใหม่ที่ไม่รู้ว่าเกม Support Optimize มาดีหรือเปล่าเนี่ย ถ้าคุณยังกล้าขายราคาใกล้เคียงกันก็อาจจะไม่ได้เกิดนะครับ